ให้เสียงภาษาไทยโดย ไมค์ดำ สตูดิโอ
กัปตันแรมโบ มัวทำอะไรของคุณเนี่ย
กำลังเข้าพิกัดจัมป์ เดี๋ยวส่งข้อมูลให้ฟิวรี่
โม
ฮัลโหล
โมนิก้า
ฮัลโหล
กัปตันแรมโบ
โอ้อะไรเนี่ย ดิกฟิลลี่ดีค่ะ นี่คือการสอบอเวนเจอร์เหรอ
กัปตันแรมโบอยู่ไหน
เดี๋ยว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 
ไรเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เรามาหากำมลาคาน
หนูสอบผ่านไหม สรุปคือพลังเรามันพันกัน ฉันสั่งการพลังงานแสงได้ ส่วนเธอ
เดี๋ยวหนูช่วยให้ดูเลย
อย่า
กมลา
อีกแล้วเหรอวะ หวัดดี
ลูกสาวเราอยู่ไหน
ที่ที่คุณมา
เปิดเกราะ
เราเป็นทีมนะ
ไม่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 เราไม่ใช่
เราไม่ใช่ทีม